ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด
จังหวัดสมุทรปราการ จัดประชุมคณะกรรมการศูนย์บัญชาการป้องกันและแก้ไขปัญหาโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า จังหวัดสมุทรปราการครั้งที่ สิบเอ็ดทับสองห้าหกสี่ เพื่อติดตามสถานการณ์และรับทราบผลการดำเนินงานการแก้ไขปัญหา ที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการ นายสุเมธ ธีรนิติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการศูนย์บัญชาการการป้องกันและแก้ไขปัญหาโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า จังหวัดสมุทรปราการ ครั้งที่ สิบเอ็ดทับสองห้าหกสี่ โดยมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุม สำหรับการประชุมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อติดตามสถานการณ์และรับทราบผลการดำเนินงานการแก้ไขปัญหา โดยมีประเด็นที่สำคัญในการประชุมอาทิ การรายงานสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ในเขตจังหวัดสมุทรปราการ การช่วยเหลือประชาชน ภาคธุรกิจต่างๆที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัส การคัดกรองบุคคลที่เดินทางเข้าออกจังหวัดสมุทรปราการ ยังคงมาตรการเข้มอย่างต่อเนื่อง การเฝ้าระวังและการมีส่วนร่วมของประชาชนในการรายงานข่าวคนแปลกหน้าเดินทางเข้ามาในชุมชน การเฝ้าระวังป้องกันและรณรงค์ให้ประชาชนรู้จักการป้องกันตัวเองการ์ดอย่าตก โดยจังหวัดสมุทรปราการได้ปรับมาตรการป้องกันควบคุมโรคให้มีความเข้มข้นเพิ่มขึ้น ให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องชี้แจงทำความเข้าใจให้ประชาชนได้รับทราบถึงมาตรการต่างๆอย่างทั่วถึงผ่านทุกช่องทาง ให้หลีกเลี่ยงการเดินทางหากไม่จำเป็นต้องประเมินความเสี่ยงของตนเอง เมื่อตรวจหาเชื้อแล้วควรเน้นการป้องกันตนเองตลอดเวลา โดยสวมหน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆ แยกของใช้ห้องนอนห้องน้ำเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อให้กับคนในบ้าน และหลีกเลี่ยงการเดินทางเพื่อป้องกันการติดเชื้อไปสู่ชุมชน นอกจากนั้นประชาชนทั่วไปควรป้องกันตนเองโดยสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลา เมื่ออยู่ในสถานที่สาธารณะเว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตร กินร้อนใช้ช้อนกลางส่วนตัว ล้างมือบ่อยๆ ไม่เข้าไปในสถานที่ที่มีคนแออัด
ครับกราบเรียนท่านประธานและคณะ กรรมการนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับในเรื่องของการประสานการปฏิบัติกับหน่วยการที่เกี่ยวข้อง ควบคุมโรคอำเภอและก็ศูนย์บริการควบคุมโรคท้องถิ่นนะครับการในนามปฏิบัติไปยังศูนย์สปกอำเภอนะครับ ในเรื่องของการซักซ้อมและหรือว่ารอเตียงที่บ้านนั้นนะครับที่จะ นำส่งแต่อย่างไรก็ตามครับก็มีหนังสือแจ้ง ไปให้นางสปกท้องถิ่นนั้นหนึ่งแปดสี่สองลงวันที่ยี่สิบหก สามารถให้ท้องถิ่นสามารถใช้เงิน หรือชะลอการเดินทางข้ามข้ามพื้นที่จังหวัดโดยไม่มีความจำเป็น ครับเพื่อที่ ข้อกำหนดนะครับฉบับที่สิบหกถึงยี่สิบ ประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมในประเด็นต่อไปนี้เองเพื่อรับทราบนะครับจะขออนุญาตท่านประธานนะครับ ทางแต่ละอำเภอในพื้นที่แต่ละศูนย์ราชการกำหนดแผน
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด
Audio Jungle.